ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับท่านใดที่เกิดในปีมะเส็งนะครับที่มีลัคนานะครับในดวงโหราศาสตร์ไทยอยู่ในลัคนาราศีกันและราศีมีนนะครับที่มีดาวเสาร์นะครับเป็นดาวโทษภัยมาจรทับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับมาทับลัคนาและเล็งลัคนานะครับจะต้องระวังนะครับเป็นพิเศษนะครับไม่ให้ประมาทในดวงชะตาชีวิตนะครับซึ่งหนึ่งเลยนะครับเป็นดาวไท่สวยนะครับมาจรทับนะครับจึงทำให้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางต่างๆอุปสรรคในชีวิตนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสองนะครับคือดาวเกี่ยมฮงนะครับเป็นดาวสัตราวุธนั่นเองนะครับจึงทำให้นะครับในช่วงปี สองห้าหกแปด นี้นะครับจะต้องระวังเรื่องของการใช้ของมีคมอุปกรณ์ต่างๆจะต้องมีความระมัดระวังนะครับและสำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่ในสายงานที่จะต้องมีเรื่องของการใช้สิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสามนะครับเป็นดาวจมลอยนะครับเป็นดาวที่ทำให้ชีวิตอยู่ในแนวขึ้นขึ้นลงลงนะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องประคับประคองชีวิตนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆหรือว่าโอกาสต่างๆนะครับจะต้องประคองรักษาสมดุลให้ดีนะครับในปีหกแปดนี้นะครับและสำหรับคนที่เกิดในรอบนี้นะครับจะต้องนะครับอย่างแรกเลยในช่วงต้นปีนะครับอาจจะหาของสิ่งที่เป็นมงคลนะครับมาติดตัวในชีวิตไว้นะครับให้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับเรานะครับแล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้าขอพรนะครับตามวัดศาลเจ้าต่างๆนะครับให้เสริมดวงชะตาของเรานะครับในการทำอะไรให้จากหนักเป็นเบานะครับแล้วก็ให้ชีวิตของเรานะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็สามนะครับสำหรับท่านใดที่จะมานะครับก็สามารถเดินทางมาฝากดวงนะครับที่มหาวิหารพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้านะครับคือพระผู้คุ้มครองดูแลดวงชะตาชีวิตนะครับหรือองค์ไท่สวยต่างๆนะครับทั้งสิบสองนักษัตริย์ของท่านได้เลยนะครับแต่ละปีนักษัตริย์ของท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับในราศีลัคนาแล้วก็ในเรื่องของปีนักษัตริย์ต่อไปนะครับพบกันครับ